จร
ดี
ค่
ค่ะ
ครับพ่อแม่พี่
ะ
พ่อ
น้องเฮาครับ
พ่อขจ
ขจร
แอดมินทั้งหลายก็ได้
ร
ครับ
โอ
ครับกราบขอสวัสดีทุกคนนะครับ
้ พ่อกัน
มื้อ ครับ มื้อนี้
นานๆค่อยเจอกัน
มื้อนี้มา ตามโค้งสุดท้ายพ่อขจร พ่อมี ฝัน บ่ครับฝันดีๆ
ฝันก็มีอยู่คันบ่ฝันตัวเฮา
มาเล่า ครับมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะ
คิดว่ามันสิบ่ตัวดอกเพราะว่ามันเข้ากันกับเด็ก
เขากับเก่งอยู่
คำนวณ เข้ากับเด็กคำนวณ
ฝันว่าอะไรล่ะพ่อ
ฝันว่าเขาโยนกระปุกไปจังซี่ มาเบิ่ง พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเลข96ว่าซั่นเขาว่า
อ๋อ
อืมอ๋อบอกเป็นโตเลยตอนนี้
เออบอกเป็นตัว มาเบิ่งเลข96อยู่พุ่นหาว่าซั่น
ครับ
อืม
เขาว่า เท่านั้นน่ะเว้าเท่านั้นน่ะ
เอา
โอ้ฝันหน่อยๆแค้น
ฝันหน่อยๆแข็งๆ ฝันเมื่อคืนวานนี่เด้
แต่เก่า ครับแต่เก่าพ่อนี่ฝันนี่ แม่นอยู่ดีเนาะพ่อเนาะ
แต่เก่ามันก็แม่นอยู่นั่นแหล้ว
คันฟันเข้ากันกับตัวเลขนี่แม่นดิพ่อขจร
ตัวเดียวบ่พ่อ
ตัวเดียวเขาบอกตัวเดียว
บอกตัวเดียว แต่สูตรพ่อ
บาดเมื่อคืนวานนี่มาฝันเห็น ฝันว่าไปขัวกุดจี้แบบนี้
อืม
อืม
ฝันไปขัวกุดจี้กุดจี้ก็เป็นเก่าคือเก่าเนาะ กุดจี้ก็เป็นเก่าคือเก่า
ๆกอไก่ กอเก้า
แต่ว่าเลขสูตรพ่อก็ คือเก่าแม่นบ่พ่อ
มันก็ ตัวเก่า
ตัวเก่านี่มีตัวใดแน่พ่อ
นี่อัน6069บ่
สามตัวมีบ่จ้า
สามตัว เอาอยู่บ่หึ สามตัวก็ว่า8
แล้วแต่พ่อขจร
896หรือ895 890นี่วะ
อืม
นี่ละเอาสามตัวนี่ละ
เอาแน่ๆพ่อ
เอาแน่ๆเอา890ไปโหลดไป ตัวพอมากที่นี่
890 สองตัว
สองตัวก็90เป็นตัวเน้น
90เป็นตัวเน้น
ครับเลขฝันเอาไว้ตั้งหาก 90กับ95เด้อ
90 95มีตัวใดอีกพ่อ
ครับ96นั่นแหล้ว
96มีเท่านี้เห็นบ่พ่อ
ครับ
อันนี้เป็นเลขสูตรเนาะ
ครับเลขสูตรแต่ว่าเลขฝันก็เข้ากันคือเก่า
เลขฝันกับ96ติ
ครับเลขฝันก็96
มันก็เข้ากันต้น
น้อยๆแข็งๆ
อันเขาบ่มาตัวเฮา
เพิ่ม96แล้วพ่อ
วิ่งตัวใดพ่อ
วิ่งเก้า
วิ่ง9
วิ่งเก้ารองห้า
เพิ่มแต่96กันต้น
วิ่งเก้ารองห้า ตัวเน้นตัวนักคือเก้าเนาะพ่อ
เอาเลขฝันเรา96ได้เถอะ
ก็นี่ไง
นั่นเด้ก็เขียนแล้วนี่
มันเข้ากับสูตรอยู่แล้วดิ
บานี้ 96นี่ มักบ่พ่อ
มักอยู่เพราะว่ามันเข้ากับเลขฝันแต่ว่าบ่มักเท่า90
ว่า
บ่แยกนะครับ
เฮ็ดเป็นตัวรองไว้
96เป็นตัวร่อง
แต่ว่าพอมา90หลาย
ครับ ผู้คำนวณนี่มัก90หลาย
จังไดคือมัก90พ่อ
มันท่งพ.ศ.
บ่
ท่งพ.ศ.
มัก
เกิด
ครับ
อายุมันก็ออกไปแล้วเด้สองเที่ยแล้ว
อืม แต่เก่านี่ถ้าพ่อฝันแล้วมันตรงกับคำนวณนี่ ถือว่าบ่พลาดเดะเนาะพ่อเนาะ
คิดว่า สิบ่หลุดละ
ครับ พ่อไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้ไปครับ
บ่ บ่
บ่ทันได้หยิบจับ
มีเงิน บ่มีเงินมื้อที่แรกไปถามเขาอยู่มันมีแต่09เลยบ่เอา
ว่า ครับ
บาดเงินหมดแล้วไปมื้อวานนี่ เลยบ่ได้
อืม
บ่ได้ส่องฮอดเบิ่ง
แต่เก่าครับถ้าฝันนี่
แต่ว่านั่งเรียงอยู่นั่งเรียงอันโตลอตเตอรี่
โอ้เลขอีพ่อนี่มีแต่เก้า
โอ้ ครับ อดใจไหวบ่น้อติ
บ่อดจั่งใดมันบ่มีเงินสิเอา
<laughs>
ไป จ่าย ธ.ก.ส.
ถ้าหยิบจับลอตเตอรี่นี่พ่อสิเอาตัวใดครับวะ
เดี๋ยว90
90
ครับ
9นี่ หมุนบ่พ่อเป็น60ได้บ่ครับ
ได้ครับ9กับ6ตัวเดียวกัน
บ่
หมุนโลดเนาะ
เอาพี่น้องก็หมุนเอาเนาะครับ
หมุนลงไปเลย 60
อา
เขียนเพิ่มไปโลด9กับ6มันตาใดดิคัน6บ่มา9มาคัน9บ่มา6มาโลด
ว่า
กันไว้
กัน 60 เนาะซั่นเนาะพ่อเนาะ
กันไว้โลดครับ บ่หลายคู่ดอกกันไว้เลย
อืม
กัน60เด้อพี่น้อง
เป็น6คู่6คู่6หาง
ตัวกัน
ถูกกันคือ60เนาะพ่อเนาะ
ครับแต่ว่าเลข8นี่ก็ให้กันเป็นเลข3
อืม เอาแล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิ
เอา3ตัวใส่
อืม
กัน
ค่ะ
เลข8ไว้เลข3
แล้วแต่พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดเอาหม้องหั้นเนาะมันหลายแล้ว
ตัวมั่นใจนี่90ติพ่อ
90 890
890
890หรือ390บ่พ่อ
890กับ 390 นี่ล่ะเพราะว่า
เอาฟังเอาเด้อ FC
คันหายจาก8ไปมันสิเป็น3
เอาว่ายก
ค่ะ
เบิ่งดูแม่นบ่6คู่6หาง
โค้ง
อืม
วิ่ง 9รอง5ตัวเน้น90
สุดท้าย
นั่นล่ะสูตร
95 93 96 94 60มันก็หลายตัวแต่ละวะ
แต่ตองวด น่ะ มีตัวตัดตัวนั่นบ่ นึกสิเอาตัวเดียว90โคโลบ่
เตือนเลขเจ้าของ
เออของเจ้าของบ่
หลายบ่พ่อหลายบ่
เออ
ตัดออกซะเป็นหยัง93กับ94นี่
เออเอา
เออเอา
ออก มาสั่น เอาออกเนาะพอเนาะ
เออเอาออกซะ93กับ94
อย่าว่าออกเด้อกันตัวตัดออก
โอ้ยอย่าตัดออกเถอะมันได้เขียนแล้วมันสิบ่งาม
อย่าว่าตัดตัวใดออกตัวนั้นเด้อติ
พี่น้องสิพอใจบ่ซั่นน่ะ
เอา
มันบ่งาม
เอ้า
ให้พี่น้อง
ดิ
เนี่ยเอา
เพิ่นเลือกเอาพ่อ
ยกเลยสั่นพ่อ
เพิ่นเลือกเอาโลด อืม
93กับ94น่ะพ่อขจรบ่มักว่างสิ
ครับบ่มัก
เนาะ
แต่ว่ามันได้มาแต่เข้าแล้วเนาะ
แม่
แต่เก้าตัวเฮามักมันบ่ไปให้ติ
ตัวใดบ่มักพ่อ
93 94
บ้านนี้ตัวใดมักตัวชอบ
ตัวชอบที่สุดก็คือ90เพราะว่ามันตรงกับพ.ศ.เกิด
90
ตัวบ่มัก93 94
ครับตัวมา93 94แต่ว่ากันไว้จัก5บาท10บาทก็ได้ดอก
บอกให้ขาออกแล้ววันนึงอ่ะติ ครับ
เฮ็ดเป็นตัวกันเนาะพ่อ
ครับเพราะว่ามันได้เอาลงรายละเอียดไปแล้ว
แม่นมันบ่งาม
ข้างล่างอ่ะเป็นเบอร์โทร
ครับ
ตลอด24ชั่วโมงบ่พอ
ครับตลอด24ชั่วโมง
เอาพี่น้อง
ทุกเวลาครับติดต่อมา
ครับ
พ่อแม่พี่น้องซุมใดสนใจก็ได้
อืม
เมื่อคืนก็
อืม
เจ้าบ่ทันรู้จักเบอร์โทรเนาะ
ครับ
มาเปิดอันโทรทัศน์โอ้มาเปิดโทรศัพท์เห็นเบอร์โทรแดงคิงอยู่เอ้าผู้ใดโทรมาแต่ยามใดเนาะนี่วะ
เอา ครับเอาพ่อลงได้ถ้าคุณได้ไป
โอเคลงแต่พ่อ
โอเคครับขอบคุณหลายๆพ่อครับ
ขอบคุณพ่อขจรนะครับ